แต่เช้าตรู่รถบรรทุกหมายเลข 201 บรรทุกขยะที่เพิ่งจะเก็บมาทำเสียงอึกทึกในขณะที่กำลังนำขยะไปทิ้งบนภูเขาเคเวตเป็นสัญญาณการตื่นของฝูงนก มีเสียงร้องว่า ซิเมนทานตื่นไปกินอาหารกันเถอะ ฝูงนกนางนวลโถมตัวลงมาที่กองขยะที่เพิ่งจะเอามาเท กองขยะห้อมล้อมไปด้วยขนนกและจะงอยปาก นี่เป็นการเริ่มวันใหม่ด้วยความยินดีในการกินอาหาร แต่ไกลออกไปจากที่นั่น ดิกซานนางนวลชราตัวหนึ่งกำลังนั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นกับนางนวลหนุ่มชื่อโจนาธานน้อย
มองดูสิ มองไปบนฟ้า นั่นคืออาณาจักรของนางนวล เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่บนพื้นดินอย่างไก่ เพื่อที่จะจิกกินหนอนในกองขยะ ดิกซี่ สอนให้ผมบินหน่อยสิ ได้โปรดเถอะ นกนางนวลบินไม่เป็นกันแล้ว สำหรับพวกเขา การบินไม่มีความหมายหรอก ความหมายของเขาอยู่ที่การกินบนกองขยะใกล้เมือง ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงพวกเรา นางนวลเป็นพันๆตัวมาจากทะเล และหยุดอยู่ที่นี่ แต่ฉันต้องการจะบิน
โจนาธานย้ำด้วยความดื้อดึง โดยไม่รอคำแนะนำจากดิกซานมันขึ้นไปบนยอดสนที่สูงที่สุด หยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วบินด้วยความว่องไวจากที่สูง หลังจากที่มันบินไปได้ไม่กี่สิบเมตรก็ตกลงมาแล้วก็ส่งเสียงร้อง ยอชนกนางนวลตัวหนึ่งก็หัวเราะเยาะ แหมดูมันช่างหิวกันซะเหลือเกินนะ
ฉันกำลังจะบิน
โจนาธานตอบ เขากลับไปหาดิกซานซึ่งเปลี่ยนใจที่จะสอนเขาบินแล้ว
พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มบินไปที่ขอบฟ้า
โจนาธานน้อยเริ่มวันใหม่ของมันด้วยความสดชื่นและยากลำบาก เพราะเมื่อพระอาทิตย์เริ่มทอแสงเขาก็อยู่บนรั้วทดลองครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดวันหนึ่งฝูงนกถูกปลุกด้วยเสียงของโจนาธานว่า
ฉันบินเป็น เฮ้ย มองดูสิ ฉันบินเป็นแล้ว
ดิกซานบอกกับเขาว่า
เธอต้องรับรู้ว่า ภาพของนางนวลผู้ยิ่งใหญ่คือ มีความคิดแห่งเสรีภาพที่ไม่มีขอบเขต
วันหนึ่งแม่ของโจนาธานก็ถามเขาว่า
ทำไมต้องร้องเย้ยวเย้ยวด้วยล่ะ
เพราะผมไม่ต้องการเป็นเหมือนนกนางนวลตัวอื่นๆนะสิแม่ ที่ปล่อยให้แต่นกนางแอ่นและแมลงวันบิน
โจนาธานตอบแม่ของเขา ส่วนนางนวลตัวหนึ่งก็บ่นว่า นี่มันเป็นความบ้าอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยพะพาสิ ไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซะละ ไล่ออกไป ก่อนที่มันจะทำลายนางนวลหนุ่มตัวอื่นๆ
ลองชิมทอฟฟี่นี่สิลูก การมีความรักคือชีวิตที่อ่อนนุ่ม เอาใบประกาศของเธอไป และแต่งงานกับนางนวลสาวที่ชื่อมานูเอล่า เธอชอบลูกมากรู้ไหม พ่อเก็บรักษาเป้ทหารไว้ให้ลูกทำรังพร้อมกับพู่ห้อย มันทนทานมาก จัดงานเลี้ยงฉลอง และชีวิตของลูกก็จะมีแต่รอยยิ้ม ชีวิตคือการหาอาหารกิน อย่างอื่นๆเป็นความโง่
วันต่อมาโจนาธานถูกเรียกเข้าไปในที่ประชุมใหญ่ของฝูง
โจนาธาน เธอเป็นตัวอันตรายที่ต่อต้านสังคม ดังนั้นจึงตัดสินให้เนรเทศเธอออกไป เราจะได้ใช้เวลาคิดพิจารณาถึงความโง่เง่าของเธอ เรียนรู้ว่าไม่มีใครจะรู้ได้ทุกอย่าง และทุกอย่างในชีวิตเข้าใจไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าเราอยู่ในโลกเพื่อกิน และทำให้ชีวิตยืนยาวเท่าที่สามารถ
ประธานชรากล่าว เสียหน้า แต่ก็องอาจกล้าหาญ โจนาธานลาพ่อแม่และพี่น้อง
ฉันจะไปที่ทะเล
เขาย้ำอย่างตัดสินใจและบินไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังได้ยินคำพูดสุดท้ายของพ่อว่า
จำไว้นะลูก ที่ไหนมีถางไม้ ที่นั่นมีบ้าน
ดิกซานเคยบอกว่า
ทะเลอยู่ทางตะวันออก เรามาจากที่นั่น ให้ไปตามแม่น้ำใหญ่ เธอจะไปถึงทะเลโดยไม่หลงทาง
ด้วยเหตุนี้โจนาธานจึงตรงไปยังทางที่พระอาทิตย์ขึ้นและพบกับแม่น้ำสายใหญ่
ฉันต้องจับปลามาเป็นอาหาร
เขาคิด เมื่อเขาเห็นปลาตัวหนึ่งจึงพุ่งลงไปจับอย่างรวดเร็วและแรง แต่เขาไม่เคยหัดจับปลาเลยจึงลงไปกระแทกกับน้ำ เขารู้สึกว่ามันแข็งราวกับหิน เมื่อกลับขึ้นมาเขาเดินไปตามฝั่ง ใช้ปากคุ้ยโคลนเพื่อค้นหาแมลงหรือว่าหนอนเป็นอาหาร
ไม่ผิดอะไรกับเป็ดเลย
เขาคิดอย่างเสียหน้า มีเสียงมาจากกอหญ้าบนฝั่ง เขาตกใจ มีนางนวล มีนกนางนวลตัวอื่นๆอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ใครอยู่ที่นั่นน่ะ
เขาถามด้วยความรอบคอบและหัวใจเต้นแรง
ฉันชื่อคริสเตียน ฉันก็ถูกเนรเทศเหมือนกับเธอนะ
นางนวลทั้งสองจึงทักทายกันตามประสานกนก
ใกล้ๆกับบ้านคนมีอาหารมากมาย เราอยู่ด้วยกัน5 ตัว ทุกตัวเป็นนกที่ไม่มีใครต้องการ
ด้วยเหตุนี้โจนาธานจึงรู้จักกับริกกี้ จูดี้ ฟรานซ์ และโคลเช่
ฉันจะไปที่ทะเล
พวกเราก็จะไปเหมือนกัน
โคลเช่พูด ส่วนโจนาธานก็ถามต่อไปว่าจะไปเมื่อไหร่ ทั้งห้าก็ได้แต่มองหน้ากันด้วยความอึดอัด
พวกเราต้องการบินที่ทะเล เพราะอย่างเงี้ย พวกเราจึงถูกไล่ออกจากฝูง แต่เราก็บินมาเหนื่อยมาก
โคเช่พูด ที่เนี่ยเราได้พบแต่ของที่ดีที่สุดแหละ <coughs> ฟรานซ์พูดด้วยความกระตือรือร้นพลางกลืนน้ำลาย
แต่นกนางนวลต้องบินและจับปลา
แต่พวกเราอ่ะไม่มีใครรู้วิธีจะจับปลาเลยนะ
จูดี้พูดอย่างช้าๆ
ก็ไม่มีใครเคยสอนเรานี่
อย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่เลย ไปทะเลกันเถอะ ที่นั่นคงมีใครสอนเราให้จับปลาได้บ้างหรอก
โจนาธานพูด ทุกตัวตัดสินใจออกเดินทาง
เราต้องสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกันจนกว่าจะไปถึงทะเล และจะช่วยเหลือกันและกันเสมอ เราจะรวมกันเป็นฝูงใหม่ ชื่อว่าฝูงบอนาแวนตูรา
โจนาธานพูดอย่างสง่าผ่าเผยส่วนจูดี้ก็ตะโกนขึ้นมา
เราเป็นน้องนางนวลไม่ใช่ไก่ ใช่โย
หลังจากนั้นประมาณ1 ชั่วโมงพวกเขาก็ออกเดินทางทุกตัวตีปีกเป็นหนึ่งเดียวกันโจนาธานนำหน้าโคเช่และจูดี้อยู่แถวที่สองและตัวผู้3ตัวอยู่แถวสุดท้ายเป็นรูปสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์เหมือนกับลูกธนูที่ยิงออกจากธนูที่ทรงอำนาจ ในขณะที่สายสีเงินของแม่น้ำกำลังพาพวกเขาไปสู่ทะเล เหยี่ยวตัวหนึ่งผ่านมาเห็นฝูงนกนางนวลเป็นอาหารอันโอชาในขณะที่นางนวลกำลังเหนื่อยอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสุดท้ายคงจะเหนื่อยมากหน่อยจึงบินช้ากว่าตัวอื่นๆเหยี่ยวบินผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียงโคลเช่ก็กรีดร้องและหมดหวัง เลือดสีแดงไหลเป็นทางบนขนสีขาว
บินต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โจนาธานสั่ง ปล่อยให้ร่างของโคลเช่ล่วงลงไป แล้วเขาก็เข้าไปแทนที่ เหยี่ยวเห็นนางนวลร่วงลงมาจึงทิ้งตัวลงมาหมายจะคว้าเอาเหยื่อของมันก่อนที่จะตกลงพื้นดินเป็นการกระทำที่สวยหรู แต่อีกไม่กี่เซนที่มันจะถึงพื้น โจนาธานก็พุ่งตัวลงมาชนมันด้วยความว่องไว เหยี่ยวจึงตกลงบนพื้นดินอย่างรวดเร็ว
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เป็นกลยุทธ์วิธีของนางนวล ฉันคิดว่า ต่อไปนี้กินแต่หนูก็แล้วกัน
โคเช่อ่อนแอมาก มันจึงบินได้ช้า นางนวลตัวอื่นๆก็บินรอบๆคอยพยุงและก็ช่วยเธอ แม่น้ำสีเงินที่อยู่เบื้องล่าง ยิ่งวันก็ยิ่งกว้างขึ้นทุกที และอากาศก็มีกลิ่นแปลกๆ มีกลิ่นของความเค็มที่น่ารำคาญ ชนิดที่ทำให้หมดความเพียร ทุกๆเช้าโจนาธานก็จะตื่นแต่เช้าตรู่รำพึงถึงการเกิดของดวงอาทิตย์ และในใจของเขาก็ร้องออกมาเป็นเพลงว่า
โปรดนำฉัน ดวงดาวแห่งไฟ บนทางสีน้ำเงินอันไม่มีสิ้นสุดแห่งสวรรค์ โปรดนำฉัน นางนวลผู้ยิ่งใหญ่ อย่าปล่อยให้ฉันตกอยู่บนกองขนนก ดิกซานเคยบอกว่า นางนวลยิ่งบินสูงก็ยิ่งเห็นได้ไกลขึ้น เช้านี้แหละจะได้เห็นทะเล ขอบสวรรค์บนแผ่นดิน
มีนางนวลที่อยู่ตามชายหาดและบนหินโสโครก ถึงแม้ตาจะบอกว่ายังง่วงอยู่ แต่นางนวลเหล่านี้ก็พุ่งตัวลงไปเล่นคลื่น หัวเราะ ร้องไห้ แล้วก็เอาน้ำทะเลมาสาดกัน
เราคือฝูงบอนาแวนตุรา เราได้มาถึงทะเลแล้ว
หลังจากที่พวกเขามาถึงได้2 สัปดาห์แล้ว อย่างผู้เชี่ยวชาญในการจับปลาก็ได้สอนวิธีจับปลาให้แก่พวกที่มาใหม่ การจับปลานะ มันไม่ต้องการคำถามอะไรมากมายนักหรอก แต่ว่าจะต้องการการรู้จักมอง รู้จักตัดสินจังหวะที่เหมาะเจาะ และก็บังคับการบินให้ตรงเป้า หลังจากนั้นไม่กี่เดือน พวกเขาก็ได้เรียนรู้วิธีจับปลา เงียบอยู่บนผิวน้ำ เฝ้าดูและพร้อมที่จะกระโจน สุดขอบทะเลอันกว้างใหญ่ ได้ถ่ายทอดมาสู่ใจและความคิดของเขา
นี่คือประสบการณ์
โจนาธานคิด
แต่ฉันกำลังเรียนรู้สิ่งอื่น ฉันสามารถไปถึงที่นั่นได้ถ้าฉันต้องการ
เราคือนางนวล เส้นขอบฟ้าของเราไม่ได้อยู่เบื้องล่างนี้
คริสเตียนพูด วันเวลาผ่านไป โจนาธานคิดถึงภูเขากองขยะที่เขาจากมา ถ้าที่ข้างล่างเขารู้จักเพียง1 ใน 10ของร้อยๆส่วนที่เขารู้ในขณะนี้ ชีวิตของเขาก็คงจะมีความหมายมากขึ้น ใครจะรู้ ถ้าเดี๋ยวนี้ข้างล่างจะมีนางนวลบางตัวในฝูงซิเมนทานอยากเรียนรู้ที่จะบิน เพื่อค้นพบว่าชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อค้นหาแต่ในกองขยะ มีโลกหนึ่งซึ่งได้มีขอบฟ้าหรือทางด่วน
ฉันจะกลับไปข้างล่างและจะช่วยพวกเขา
โจนาธานพูดกับเพื่อนๆที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่
อย่าเลย มีแต่นางนวลเลวๆ
จูดี้อุทาน
พวกเขาไม่ใช่นางนวลที่เลวนะจูดี้ เป็นแค่เพียงนางนวลที่ไม่มีความสุขเท่านั้น
เธอไม่สามารถจะยับยั้งโจนาธานได้ เช้าวันหนึ่งเขาก็ออกเดินทางกลับไปตามแม่น้ำสายใหญ่ ขณะนั้นนางนวลเปปิโนอยู่บนกองขนนก เขากำลังโกรธและพร้อมที่จะระเบิดทุกเมื่อ เพราะไม่มีฝูงซิเมนทานที่เพียงพอ วันแต่ละวันก็เหมือนเหมือนกัน ตีกัน จิกกัน แย่งอาหารบนกองขยะ ถ้าของเหล่านี้นะคือสิ่งที่ต้องการ ฉันก็จะกลายเป็นนกที่อยู่นอกกฎด้วย ฉันไม่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่แบบไก่โง่ๆตัวหนึ่ง เขาระเบิดออกมาด้วยเสียงอันดัง
ไปเถอะเปปปิโน เธอไม่ต้องเป็นเหมือนพวกเขา
เป็นเสียงที่มาจากข้างบน เปปิโนตกใจ เขาเห็นนางนวลที่งดงามบินมาอย่างสง่า เขาใช้เวลาสักครู่หนึ่งจึงจำได้ โจนาธาน เธอกลับมาแล้วเหรอ เธอเป็นผู้ที่ถูกทอดทิ้ง เป็นผู้ที่ฝูงจะฆ่าเธอ เปปิโนพูด โจนาธานก็ตอบว่า
สักวันหนึ่ง ตาของพวกเขาจะสว่าง และจะเห็นอย่างที่เธอเห็น อภัยให้พวกเขา และช่วยพวกเขาให้เข้าใจ พรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ ถ้าเธอต้องการที่จะฝึกบิน เธอต้องการที่จะฝึกบินจริงๆหรือ เปปปิโน
ใช่ ฉันต้องการหัดบินน่ะ
ตกลง พรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่มบินกับขอบฟ้า
เช้าวันต่อมา นางนวลสองตัวต้องการพิสูจน์ให้ตัวอื่นเห็นถึงความน่ารักของการกระทำนี้ เช้าวันที่สามพวกเขาใช้ปีกตัดอากาศเหมือนมีดที่ลับจนคม ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังคอยประคองตัวที่บินไม่ค่อยคล่องด้วยความหวังดี ดวงตาเป็นพันๆคู่จ้องดูพวกเขา เฮ้ย นั่นโจนาธานเนี่ย โจนาธานที่ไม่มีใครต้องการ ว่าแต่ทำไมเขาถึงบังอาจกลับมานะ แต่นั่นดูสิ เหลือเชื่อจริงๆ เปปิโน่ก็อยู่กับเขาด้วย เขาต้องถูกเนรเทศเหมือนกัน
ดูสิ เปปปิโน
โจนาธานพูดด้วยความรัก
นางนวลทุกตัวถูกสร้างมาให้เป็นภาพของนางนวลผู้ยิ่งใหญ่ การแตกแยกไม่มีสิ้นสุด อย่าไปเอาใจใส่กับคำพูดของพวกเขา เดี๋ยวนี้พวกเขามองสูงขึ้น สวรรค์เริ่มเข้าไปในพวกเขา และพวกเขาก็ไม่เป็นเหมือนสมัยก่อน